ยาหัด หมู่ผสมพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ
ฟังนะคะฐานนี้ มีชื่อว่าปูนกำแพงเมืองนะคะ อ่าทีนี้ครูจะให้ มีเท่าไหร่นะสิบหกใช่ไหมครับผมสิบหกอ่าแบ่งเป็นกลุ่มละแปดค่ะ จะให้แข่งกัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต่อพี่บุญไป
เฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่ง
ต่อต่อ
คิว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 
ไอ้แหละคุณหนู เข้าแถว
ไม่บอกหานึงว่า
กลุ่มหนึ่งสายกลุ่มสอง
ก็ได้ยินเสียง
ครับ มีกลุ่มหนึ่งมีกลุ่มสองเลยเข้าแถว เข้าแถวทุกคนต้องทำนะไม่มีสิทธิ์เลี่ยง
หันมาหนีแน่น้อยนึงถึงปานกลาง
เหลือผู้เดียวเราก็ต้องคืน
อย่าซูม เฮ้ยเออ
อ๋อไม่จ๋า ลงเลยลงเลย
เฮ้ยจะทำไมเรา
มาปล่อย
อ่ะแปด อ่ะกลุ่มที่ชนะนั่งแถวหน้า
ขอบคุณครับ
ทำไงช่วยเพื่อนสิทำไมไม่ดันตูดเพื่อนขึ้นมาล่ะ โก้งโก้ง ไปมันจะจมน้ำมัน มันจะจมน้ำมัน
แล้ว
ไม่ไม่ได้หมอลำ
หนึ่งสองสาม
ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำร้องเพลงโบราณสีดำร้องเพลงโบราณสีดำเกียร์ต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 ำ
โอ้ยหมอลำเป็นโรคหมอลำ
วันวันทยาครับ หมูสมพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ เอามือลง
นี่ก็ เอาชื่อว่าหมูอะไรเนี่ยเรามาเนี่ย
ซีรีส์อยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ฐานนี่ฐานอะไร ฐานชื่อว่าอะไร เออเชียงตะวันนะครับเดี๋ยวจะให้แข่งจะเปลี่ยนใหม่อยู่กำลังเก็บจะซื้อสักแปดหมื่นนะตอนนี้เก็บได้เจ็ดหมื่นอยู่
จับเวลาค่ะ
พร้อมเปล่า หนึ่งสอง จับจับยางก็ได้ด่ะเออจับเออ
ไม่จับขึ้นไม่ได้
ระบบหมู่ระบบหมู่ช่วยกันช่วยกัน
แม่งย่างโคตรยืด
เอาคนสุดท้ายบอกด้วย
ไปเลยลงไปลงไปลงไป
ปาดย่างที่ยืดโอเค
เอาตัวเล็กๆขึ้นมาก่อนเอาก่อนดิ แม่เขาเดี๋ยวไม่มึง แล้วก็บอกยิงฉุบกันเองสองคนไม่มันถือยางเลย ว่าสองคนนี้ขึ้นไม่ได้
ให้ขึ้นมาเลยปั๊บสักสิบวิครูคนละสิบวิเพิ่มเอาเพิ่มไม่ได้คนละสิบวิเอา
เอา แต่ไม่รู้ได้นี่มันแข็งอยู่เลย
โอ้
ไหวไหว
ไหว
แพ้ แพ้ของแท้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อยู่ทางนี้ปิ๊กอยู่ทางนี้เออเอ้ย
เลย
ถ้าขึ้นได้ก็ผ่าน
กู
จับยางไว้จับยางไว้
เอาเร็ว
เอาระบบหมู่ระบบหมู่ช่วยกัน
ยางยางนี่เหนียวนี่นะไม่ขาดเลยดิ
ตีกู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 
มันขึ้นยากโอ้ยมันขึ้นไม่ยาก
เร็วว่ะเร็ว
ไปไปไปสองนาทีแล้วเร็ว
เร็วโอ้ยสองนาทีหรอ
เร็วกูยันให้เลยเหยียบไปดิ
ขึ้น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 ไม่ไหวเลยแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว
เอาขึ้นเอาเอา เร็วเอา
ขึ้นเลย
ต้องช่วยกันค่ะต้องช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปล่อยสิล่ะ
เร็ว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 
มันเยี่ยงช้างมันขอไป
ขอไปเลย
เพี่ย้อนมึงนี่แหละ ไอ้มึงเห็นผู้เดียวเลย โอ้ย แม่งเอาเอาไป
เอาไหมไหวไหมไหวไหม
ไหวไหวครับไหว
ขึ้นขึ้นขึ้นได้ไหมครับขึ้นได้
ขึ้นแทนไม่ได้ขึ้นแทนไม่ได้
พี่เต๋ขึ้นเลยพี่เต๋ขึ้นเลย
เออพี่เต๋ขึ้นได้อ้วน
สามนาทีแล้ว
แล้วหมดเวลาแล้ว
ว้ายบอกอ้วน
เดี๋ยวทีมหลังทีมหลัง เนี่ยตัวเล็กๆเอาไอ้น้ำขึ้นก่อนนะ
เพื่อนแพ้นี่ก็ต้องแต่งเยอะหน่อย
เดี๋ยวแก้ครับเดี๋ยวจะมีแต่เอาเบิร์ด
เด่นศึกเมคอัพ เออ คนนี้ต้องโดนทำโทษเยอะ
เหมือนเหมือน
คนนี้คนนี้เป็นต้นเหตุของเพื่อนใช่ไหมเพื่อนแพ้
เหมือนเหมือนมันไส้เรื่องอะไรเป็นกรณีพิเศษเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด่นศึกจัดให้
เด่นศึกก็เก็บโกดเป็นนั่นน่ะอันที่จริง
โอ้โหยังไม่พอยังบ่
ยัง
มันมีอะไรส่วนตัวป่ะเนี่ย
เขาตาแล้วมึง
อ้วนเขาท่าข้อให้
เฮ้
ไม่สนุกครับเอ้ยสนุกครับ
มีคนบอกว่าไม่สนุก
สนุกครับ
มามา
โอ้สา
ผมบอกว่าสนุกครับครู
เมื่อยแล้วแล้วมาบอกว่าไม่สนุก
สนุกครับครู replay replay ย้อนกลับ
ขัดคำสั่งใช่ไหม
เอาเอาย้อน
หมอบครับน้อง
ตั้งแต่ หมุนเลยหลายรอบ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย ไอเด่นไอเจอคนเนี่ย ไปไอ้บัวรอดแน่
เอาทีนี้ครูจะตรวจเล็บนะครับ ยืดแขนตรงออกมาด้านหน้า ยืดแขนยืดออกมาหน้าให้มันสุดครับผมมองไม่เห็นครับ
โอ้ยตีน่ะ
เอาโทษครับ
โอ้โอ้เขาต้า
ตรวจเล็บ ยืดแขนออกมา เพื่อครูที่ครูจะตรวจเล็บนะครับ
แล้ว
เล็บยาวนะ โอ้ย ทีนี้ครูจะตรวจฝ่ามือนะครับเอาพลิกตัวครูจะตรวจฝ่ามือพลิก พลิกตัวไปด้านขวาเอาด้านซ้ายตัวเองด้านซ้ายตัวเอง
เวียดเองแข่งผู้สาว
พลิกซ้ายครึ่งรอบครึ่งรอบอ่าครูจะตรวจฝ่ามือ
พี่ไม่ตั้มมาใช่แข่งผู้สาวเลย
ลายมือนี่ลายมือดูดีมากเลยพวกนี้ลายมือดี
ผมไปเป็น
อนาคตจะได้เป็นเจ้าเป็นนายคน
ไม่ต้องดูให้ก็ได้เลย
แย่มากแล้วบาท
ครูทำไมต้องดูแบบนวลนะ
ทั้งหมดลุก
ผมสอบเป็นรอดออยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงหัวลงไปมีเสียง อ่ามีเสียงหัวลงไป
motherfucker
ผู้ใหญ่ไม่ควร ห้าม เล่นเสร็จนะครับ จนกว่าจะถึงฐานสุดท้ายถึงมาล้างตัว รับทราบนะครับ ทั้งหมดลุก โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าฝึกระเบียบ
ชั่วโมงมาหรอบ
ให้พวกเรามี
เด่นกับ อะไรจับให้จับให้ ไว้หลักรอไอเด่น
กูหนา
อย่ากดไลค์เด้อพี่น้องเอ้ยเขารังแก้ข่อย โอ้สุดยอดเลยครับหันหน้ามาหน่อยครับ อ้าวกัน เรียบเรียบ เอ้ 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 มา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  มามามา ลุก
เรียกหลายรอบแล้วเฉย เล่นแล้วเราไม่คิด หมอบลง วอมองคุณมองมี
อย่าอย่าอย่า
ไอ้ ไอ้อยากได้บ่อย
ปากแม่
อ่าซ้ายอีกห้ารอบ เออเออมาขวาห้ารอบหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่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 นิดสี่หน่อย
เฮ้ย โอ้ง เฮ้ยเฮ้ย
ชาร์จเด็ดกระโดดเองก็ได้ชาร์จบอล
บอบอบอ
เอาเร็ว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 
พี่จ้า พี่จ้าโอเค
ไปไป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแล้วทำบ้านเนาะ เฮ้ยกูบอกว่า ขาก็กี่แหงแล้วนะ เอาเนี่ยไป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 
เฮ้ย
เฮ้ย